อ๋อไม่ได้มา 3-4 เดือนก็สร้างอาคารใหม่ ปตท.คนพายเรือ ถ่ายรูปทันไหมเนี่ย คนขับพายเรือ ตรงนู้นก็เป็นทะเล PMY ครับ หาดแสงจันทร์ครับ มีทางเดินได้หลายทาง แต่ชอบไปทางนี้มากกว่าไปขึ้น ตรงสะพานเขาช้าง ยังไม่ค่อยมีคนมาเดินเท่าไหร่ ห้าม ปีน เกิดอันตรายได้ นี่เป็นโครงการป่าในเมืองระยองครับ ป่า ช่วงเทศกาลเขาจัดงานที่นี่บ่อย จัดงานลอยกระทงอะไรนี่ คนมาเที่ยวบ้างมีรถจอด รถยนต์จอด 5-6 คัน ตรงนั้นเป็นเจดีย์กลางน้ำครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูอีกทีนึง ตรงนี้เป็นสะพานเขาช้าง เขามีบริการเรือนำเที่ยวได้เคยนั่ง ครั้งหนึ่ง300 บาทเขาจะพาวนไป สะพานเขาช้าง นี่เป็นทะเลหาดแสงจันทร์ครับ มีบริการเรือนำเที่ยวเลย300 บาทนะมีคนอยู่ ก็สร้างยาวมากเดี๋ยวคงเดินไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวเดินแค่นี้พอเดินกลับ ก็เคยเดินแล้วยาวมากนู่น ต้องไหลประมาณสัก3 กิโลได้ เดินต้องระวังมีเนี่ยชำรุดเนี่ย มีลูกตะปูด้วย เจดีย์กลางน้ำครับ จัดงานลอยกระทงงานปีใหม่ก็มาจัดตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง ชดเชยรัฐธรรมนูญ คนเที่ยวคนเดินสวน แต่เขาจะปิด6 โมงมั้งที่เนี่ย แต่ละจุดก็จะมีที่พักแล้วก็จะมี ให้ความรู้เรื่องพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เขาเดินเจอมันจะมีพวกปูด้วย ก็เลี้ยงปูไว้เนี่ยเรื่อง จะมีทำคอกกันไหม อ๋อนี่ไงปูตัวเล็กๆเนี่ย ที่อยู่ของปูอะฮะ ก็อนุรักษ์ไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้กัน ไม่เข้าแต่เป็นบ้านพักเขาเนี่ย อ๋อเป็นบ้านพัก มันจะดีกลางน้ำเนี่ยเดินตรงนี้ก่อนเนี่ย จะมีที่พักแต่ละจุดเลย เป็นซุ้ม โอเคเดี๋ยวเดินแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปดู แต่ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งมันจะติดก็จะทำติด แม่น้ำระยองเลยจะดูสวยกว่า ตรงนี้มันจะดูมืดๆมีต้นไม้เยอะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวจะไปมีความรู้เรื่อง ต้นอะไรบ้างป่าโกงกางใบเล็กอะไรพวกนี้ แนะนำมาเที่ยวนะครับป่าโครงการป่าชายเลนระยองครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเคขอบคุณครับ